อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Euro Truck Simulator นะเช่นเคยครับ ภารกิจวันนี้ก็จะมา Explorer นะครับเมืองนี้ปาม่านะ เราขาดสองเมืองก็คือปาม่ากับอันเนี้ย ซุสซาร่าเนี่ยนะ แต่ว่าเมืองระหว่างทางตรงนี้มันจะมีให้เราไปถ่ายรูปด้วยครับ เราก็เลยเลือกเส้นนี้ก่อนปาม่านี่เลย ไปครับ น้ำหนัก สี่หมื่นเจ็ดพัน เป็นถังอะไรวะเนี่ย ฟลูออรีน ใช่ไหม โอ้โห ไปแล้วข้างบนนู่นเลยนะ อ่ะ ไปรับงานกันก่อนครับ ไอวีโก้ สุดเลยครับ ใช้ดีมาก เอ๊ะ ทำไมมันเตี้ยๆวะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เอ๊ะ มันเตี้ยๆเปล่าวะ มันไม่ไปแล้วล่ะ ถ้าวิ่งอย่างนี้มันไม่ไปแล้ว เออ เหมือนรถเราเตี้ยไปเปล่าวะ ทำไมวันนี้ขับมาดูเตี้ยๆ แปลกๆ ไปรับงานนะ สามสิบสี่ไมล์ครับ ไปรับถังอะไรสักอย่าง ฟลูออรีนนะนะ มากับ ไอ วี โก้ อุ้ย ข้างบนมีสะพาน เข้าสีเหลืองนะฮะ สีเหลือง สีเหลืองช่องซ้ายสุดเลย โอ้ my god เบรกนิดนึง เฮ้ย เออ <laughs> ทำไมรอบนี้มันดึงช้าวะ โอ้ย โอ้ ถ้าเราไม่มีของนะ มันออกตัวโคตรไว รถรถเราอะ มันอยู่ที่ของนะ ถ้าน้ำหนักคาโก้เยอะมันออกตัวช้าไง ไม่มีของ โอ้ มันฟิงซื้อปั๊บปื๊บปั๊บ ติดจรวด แยกหน้าเลี้ยว ยวขวา แซงรถนะเฮ้ยแซงทันปะวะ ไม่น่าทันละ ตามมานี่แหละ เฟอร์ราด้า ไปครับไปครับ วิ่งเข้า Easy Pass อีกแล้ว เอออันนี้สีเหลือง เข้าสีเหลือง เอออันนี้มันเป็น Easy Pass ของจริงว่ะเมื่อกี้มันไม่ใช่ใช่ไหม ถ้าของจริงมันต้องมีตึ๊ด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  ก็ดึงไกลๆหน่อย โอ้อันนี้วงเวียน วงเวียนเวียนวน ไป โอ้โหตึกทางขวาแม่งเงาแวบเลยเว้ย ว้าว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  สโลหน่อย เนี่ยนะคุมแบบ คือความเร็วมันสั่งได้อะคันเนี้ย ดีนะคันนี้สมดุลแบบโคตรดีอะ เลี้ยวเลี้ยวนี่ไม่มีแกว่งไม่มีแบบไม่มีเหวี่ยงเลยนะมันนิ่งเกาะถนนดีเยี่ยมเลยนะ ไอวีโก้เนี่ยสุดยอด อ้าว เลี้ยวเปล่าอ๋อเลี้ยว โอเค บี บี คืออะไรวะ โอเคโอเค อันนี้ตรง แต่เราเลี้ยวนะ เฮ้ยเออโรงงานข้างหน้า วิ่งตรงไปเลยใช่ไหม เข้าไปรอด เคมีคอลเนี่ยเออบริษัทเนี้ย โอ้ตรงนี้เองครับ ใกล้ๆ เออ เดี๋ยวหมุนหน่อยหมุนหน่อย หมุน สามร้อยหกสิบองศาเลย เออมีลุงคนหนึ่งอยู่ข้างด้วยนะ ระวังไปชนลุงเขานะ เขาทำอะไรของเขาอะนะ เอเชอร์ อ่า อีเทน โอ้อันนี้เป็นน้ำมันหรือเปล่า ไหนดูสภาพดิ นี่มันเป็นเบอร์สองนะ เบอร์สองน่าจะแก๊สหรือเปล่าวะ เบอร์สองนะ Chemical Italia นี่บริษัท เคมีของอิตาลีครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดไมล์ เอ่อ น้ำหนัก สี่หมื่นแปดพัน นะประมาณนะ สี่หมื่นแปดพัน ปอนด์ อืม ก็ น้ำหนักกลางๆครับ คันนี้ขนไหว คือถ้าไม่เกิน ห้าหมื่นห้าพัน มันก็จะ มันก็จะแบบไม่ ไม่นั่นขึ้นมา ไม่เตือนเราขึ้นมาว่าของหนักอะไรเงี้ยนะ แค่นี้ก็ไหวอยู่แล้ว โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราตั้ง ถ่ายรูปไว้ก่อนครับ เราจะวิ่งมา เอาเดี๋ยวก่อนพี่น้อง เราวิ่งเส้นนี้เหรอวะ เออ ถูกละ วิ่งเส้นนี้ ถ่ายรูป ถ่ายรูปตรงนี้หนึ่งตำแหน่ง โอ้มีขึ้นเมืองนี้ด้วยวะ แต่เดี๋ยวเมืองนี้เราค่อยวิ่งตรงนี้แล้วกันนะ วิ่งเส้นนี้ขึ้นไปแล้วปื๊ดปื๊ดเข้าเมืองนี้เลย หรือว่าจะวิ่งเลยไปนี้ก็ได้ วิ่งผ่านตรงนี้ ได้ประโยชน์กว่าครับ จะได้เส้นทางด้วยนะ ถ้าไปแวะครึ่งครึ่งกลางๆมันแปลกๆ เออ นี่มันนับป่าวะเนี่ย เผลอๆต้องวิ่งเข้าเมืองมันก่อนเนี่ย อืม หรือจะมาเส้นนี้ดีวะ ถ่ายรูป ถ้ามาตรงนี้ได้ไหม ไอ้ปลาม่ามอยู่นี้ โอ้ นั่นเด็ก ไม่รู้มันนับหรือเปล่าไง คือวิ่งถ้าวิ่งผ่านนี้ใช่ไหม มันนับเปล่าวะ ถ้าไม่นับก็ต้องอย่างเงี้ย ต้องวนๆอย่างเงี้ยมา เพราะเราเป้าหมายเราจะมา Explorer นะ ไอเมืองนั้นอะ ซึบซับ ซึบซับ เลี้ยวขวา เอารถไฟแล้ว ทางรถไฟ ทางรถไฟนี้โอเควันนั้นเจอทางรถรถรางหรืออะไรสักอย่างอะวิ่งโหเหยียบทีล้อปัดเลย <laughs> กับดัก ไอ อันนี้มันเหมือนมันมีแผ่นไอ้นี่วางขวางไว้ไงแต่บางอันที่มันแบบ ดูแล้วมันไม่ค่อยมีมีมีไอ้พื้นขวางอ่ะมันจะเป็นรางเปล่าๆมา เหยียบทีต้องระวัง ระวังล้อมดิ้นไปปุ๊ดไปนู่น เข้าล็อกเลยเพื่อนเลี้ยวเข้าล็อกเห็นเห็น งอ สีเหลืองน่ะ อ้าวไม่มีสีเหลืองเลยวะ มีสองเลนนะเพื่อน เอาเลนเนี้ยเอาเลนเหลืองเขียวเหลืองฟ้า สีสวยดี เออ สวย ก็ขึ้นข้างบน โบล็อกหน้า นี่เรโนฮะนี่เรโนคือไอเกมเนี้ยเหมือนเวลาสมมติว่า เราเลี้ยวไปแล้วเจอแบบสี่แยกเงี้ยนะแล้วมันกดไฟแบบแลบไฟใส่ มันหมายถึงให้เราให้เราไปเลย มันไม่ใช่แบบให้เราเบรกนะให้เราไปนะ เจอแลบไฟใส่นี่คือตาเรา แต่ถ้าเป็นเมืองไทยอาจจะอาจจะประมาณว่า อย่าเพิ่งไป <laughs> แลบไฟใส่ ไม่รู้เว้ย แล้วแต่ แต่ถ้าแต่ถ้าใจตรงกันก็จะชนกันนะ มองตาแล้วรู้ใจนี่ใจตรงกันนี่ชนกันแน่เลย ตรงรถครับตรงรถ Easy Pass หรอวะ ไม่เจอมั้งเส้นนี้ ดิ่งเลยครับอันนี้ดิ่งครับ ไปเลยไปเลย ข้างหน้าต้อง ยูเทิร์นน่ะ ใช่ไหมวะเลี้ยวขวาข้างหน้าเลี้ยวขวา เออ เส้นไหนวะ ไปตรงก่อนเออตรงก่อน ตรงก่อนเราค่อยเลี้ยวขวา โอ้เข้าวงเวียนครับใช่ไหมไม่ใช่วงเวียนนี่หว่า ความจริงมุมนี้ถ้าเกิดเล็งแม่นๆก็ก็โอเคนะต้องเล็งให้มันอยู่ตรงกลางอะ เล็งแม่นๆเออ มุมเนี้ย มุมเนี้ยความจริงความจริงกินสเปคจอน้อยด้วยนะ ไม่ต้องใช้การ์ดจอเยอะเลยเรื่องเนี้ยไอเนี้ยมุมเนี้ยนะ เนี่ยดูสเปคสเปคการ์ดจอนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม จี พี ยู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าขับมุมนี้ นะกดทีมันเด้งขึ้นมาห้าสี่เลย คลิกเดียวเพิ่มมาสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นมุมเนี้ยเหมาะในการขับทางไกลแล้วก็แบบเส้นตรงๆมาก กินสเปคน้อย ใช้พลังงานน้อย Eco <laughs> ระดับ Eco นะ เวลาจะเข้าโค้งแล้วก็ค่อยเนี่ยค่อยมาเออเล่นมุมนี้จะเข้าโค้ง เอ้ย ออกไปออกไป โอ้ยเข้ามาอีก กระจกกระจกมันเงาแวบเลยเว้ย กระจกกันความร้อนมาเนี่ย เอาเพื่อน เพื่อนช่วยถอยหน่อยเพื่อนให้ไปไกลๆหน่อยเพื่อนเดินเดินหน้าเดินหน้า ออกมาเลนนี้ดีกว่า คือถ้าเราอยู่เลนนั้นน่ะเดี๋ยวไอ้นั่นมันตบออกมา <laughs> มันจะตบออกมาชนเรานะ ให้เราถัดมาอีกเลนหนึ่ง มิลานครับ ไปมิลานมิลาโน ซุสซาร่า ซุสซาร่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปด้วยนะมี Explorer เหมือนกัน แต่เดี๋ยวเราค่อยวิ่งอีกเส้นหนึ่งแล้วกันไปวิ่งแบบเส้นที่มันเป็นสีเทาจะได้ คุ้มๆหน่อย Explorer แบบมีชั้นเชิง อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป ไอ้นี่ไง สะพานเหรอวะไม่ใช่ มันให้ถ่ายเลยวะนะมีแต่กำแพง เออสะพานเหรอมั้ง ใช่ไหม Railway Station อ้าวทางรถไฟ เอ้ยอันนี้สถานีรถไฟ โอ้ นี่แหละอ้าว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เราถ่ายอะไร อ้าว เออ นี่นี่นี่ มันเป็น Medio Padana Railway Station นะนี่นะ เป็นรถไฟเว้ย รถไฟครับ นี่ Railway Station ฮะ เออ นั่นแหละ สถานีรถไฟ แต่รถไฟเขามีไอ้นี่นะ มีรั้วแบบกระจก รั้วกระจกกั้นด้วย ปาม่าเว้ย ปาม่าต้องวนเปล่าวะ ต้องวนแน่เลยเพราะว่ามันไกลนะ แค่วิ่งผ่านคงไม่ได้ Explorer โอ้ย รถไฟมาเว้ย โอ้ รถไฟแม่งเร็วกว่าเราเยอะ ปาม่าครับ เดี๋ยวเราวนเข้านี้ครับ เพื่อ Explorer เมืองนะ เข้านี้ แต่รู้สึกมันก็ต้องวนกลับมาทางเดิมเนี่ยแหละ โอ้เงียบกริบเลยอะ เครื่องยนต์เงียบกริบ ปาม่า ทีมฟุตบอลเลยนะ อ่า นี่ไง สีเหลืองเว้ย เลนนี้แหละ ตรงโลด เราใช้ Easy Pass นะครับ เออ Easy Pass ไปหนึ่งดอก เข้าไปเลย เดี๋ยวมันต้องวนวงเวียนแล้วก็ออกมานั่นแหละ ถ้าเกิดวงเวียนนับก็วนออกมาเลย ไม่รู้นับเปล่า เอานับแล้วเว้ย เดี๋ยวเบรกเบรกเบรก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กด reset โอเค เข้าวงเวียนแล้วก็วนออกเลยนะ ไปตรงนู้น เฮ้ย โอ้โห มันต้องวนอีกรอบหนึ่งว่ะ มันอยู่ฝั่งนี้ โอ้โห ต้องวนอีกรอบหนึ่งกลับตรงนี้ บริษัทแม่งอยู่ฝั่งเนี้ย เราก็เลือกบริษัทถูกจังเลยนะ เลือกให้มันวนรถวนรถเล่นเนี่ย ไปครับ โอ้โหเบรกเบรกเบรกโอ้ย ปาดหน้าครับ ปาดหน้า โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง วิ่ง วิ่ง วิ่งไล่เลยไหม วิ่งไล่ <laughs> ไม่ต้องสนใจสินค้า วิ่งไล่ วิ่งไล่ชน <laughs> สินค้าไม่เอาแล้วโยนทิ้งเลยนะ วิ่งไล่เลย เปิดไฟเลี้ยวตบก่อนนะ ตบไว้ก่อน เออ ไฟเลี้ยวไว้ อย่านะ อย่าชนนะ โอเค อันนี้สองเลนครับ สีเหลืองมาอยู่ไหนเนี่ย สองเลนนี้แหละ เอาเลนนี้แหละกลางๆ เบรกเอียด เบรกเอียด ติ๊ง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 เนี่ย เอาไม่ติ๊งติ๊งวะ บางอันก็มีติ๊งติ๊งบางอันก็ไม่มีนะ ชอบเสียงติ๊งติ๊งมากกว่า จะได้ดูแบบเออ มันหักเงินเราไง ไอ้แบบไม่ติ๊งติ๊งมันดูแล้ว เอ้ย มันหักยังวะ หรือมัน error เปิดให้เราก่อนให้หักทีหลังวะ Explorer ครับ Explorer เราขาดเมืองนี้แล้วก็อีกเมืองหนึ่ง อันนี้ อันนี้ไปแล้วใช่ไหมก็ขาดอีกเมืองหนึ่งก็จบแล้วล่ะ ส่วนงานนะ งานขาดอีกงานเดียว มันให้เราไปส่งที่ท่าเรือ เดี๋ยวเราหางานกำลังแบบ search ดูอยู่ว่ามันมีแบบงานใกล้ๆไหม คือมันมีแต่ว่ามันแบบโอ้โหวิ่งทีห้าร้อยไมล์อ่ะ เราก็เลยยังไม่เอา มัน มันวิ่งจากนู่นมานะ จากไอ้ อะไรอะ แถวแบบไอ้เวสต์บอลคานมันนั้นมา เออ ห้าร้อยไมล์นะ ก็เลย เดี๋ยวลองแบบหา trailer ดีกว่า หา trailer มาจะได้ของเยอะขึ้น เพราะว่าถ้าเรามี trailer เราจะสามารถเลือกเป็น cargo market เนี่ยจะได้มี item ให้เรา search เยอะขึ้น พวกเนี้ย พวกไอเออ ถ้าเราวิ่งในฮาโลวีนน่ะ ก็อาจจะได้งานเร็วขึ้นด้วยนะ แต่นี้ฮาโลวีนจบไปแล้ว ฮาโลวีนจบแล้วก็ ไอเทมก็น้อยลงไง แต่ถ้าเกิดเรามีพวกเอ่อ Volvo เจ ซี บี ด้วยเงี้ย มันก็จะมีไอเทมให้เราเยอะขึ้น เวลาหางานมันก็ง่ายขึ้น เฮ้ย โอ้โห อะไรกันนี่ ไปได้เปล่าวะ คุณตำรวจเนี่ย คุณตำรวจ รถคว่ำรถชน บอกผมเลย ผมเอาน้ำมันมาราดให้ เออ เอา อุ้ย ระวังเทรลเลอร์จะไปถูครับ พ้นแล้วเว้ย คือเฮลิคอปเตอร์น่ากลัวสุด มันชอบ bug นะเฮลิคอปเตอร์เนี่ย ถ้าเป็นรถอย่างนี้บางทีมันก็ มันจะเหลือเลนหนึ่งให้เรามุดเข้ามาได้ไง เออ แต่ถ้าเป็นเฮลิคอปเตอร์อ่ะ บางทีเราวิ่งผ่านแล้วมันกระแทกเราแล้วก็ติดแงก bug เลย ถอยไม่ได้วิ่งก็ไม่ได้นะ มันแงกหนีบหนีบเลย นั่นแหละ ถ้าเจอเฮลิคอปเตอร์นี่ก็เตรียมเตรียมใจไว้เลยนะ ห้าสิบห้าสิบ ถ้าเกิดจะวิ่งผ่านนะ แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ นั่นแหละก็วัดใจเอา ถ้าเลี่ยงได้ก็อย่าไปใส่เฮลิคอปเตอร์ เคยเจอในอุโมงค์อ่ะ เคยเจอเฮลิคอปเตอร์ในอุโมงค์ ความจริงมันไม่ควรไปไปอยู่ในอุโมงค์ไงเฮลิคอปเตอร์ ไปเจอมาในอุโมงค์ แล้วก็ bug เลยนะ เจอมันหนีบ หนีบแล้วก็ติดแงก เพราะว่าไอ้ไอ้อุโมงค์อ่ะมัน มันเป็นเส้นทางเดียวที่จะไปได้ มันไม่มีเส้นทางอื่นแล้วไง เราก็ต้องเล่นเส้นทางนั้น มันเลี่ยงไม่ได้ แหม นี่มันทำไอ้เกาะกลางแล้วสวยนะ ถนนดีดี อ๋อ ไอ้เจ๋งเจ๋งจอดให้ด้วย เอ็น พี ซี เขารู้งานด้วยเดี๋ยวนี้ เราต้องจ่ายสองรอบเหรอวะเนี่ย <laughs> จ่ายกลับไปอีก เอ้ย ไม่ได้ทำอะไรเลย มันจ่ายกลับไปอีกแล้ว โอ้ ออกมาแล้วก็วนกลับเพื่อ เพื่ออะไรวะ จ่ายเข้ามาสองทีเลย ออกแล้วก็ เข้าปุ๊บวนออกจ่ายอีกรอบ ยอดเยี่ยมเลย บริษัทนี้แม่งต้องเอาไป ต้องไปเก็บเงินกับมันแล้วล่ะ เก็บเงินไอ้นี่แหละ สองเด้งของมันโดยเฉพาะเลยเนี่ย แต่ถ้าเกิดแบบเราแบบ แบบเป็นแบบระดับเทพนะ แบบว่าวิเคราะห์เส้นทางได้หมด รู้เส้นทางดีแบบนี้นะ ปิด จี พี เอส วิ่งเลย อย่างโหด เหมือนแบบวิ่งเหมือนแบบ บ้านตัวเองอ่ะ เออ แบบรู้เส้นทุกเส้นทางไงนะ ปิด จี พี เอส วิ่งอ่ะ ถ้าใครโหดๆนะ ไม่มีใครทำตามอ่ะ คืออาจจะมีคนเดียว <laughs> ทำอย่างนั้นแล้วไม่มีใครทำตามแน่ เอ้ย เอาส่งในนี้เลยเหรอ โอ้โห ให้ส่งในปั๊มจริงดิ โอ้ my god ส่งในปั๊มเลย เติมน้ำมันฟรีป่ะเนี่ย โอ้อ๋อไม่มีให้ถอยด้วย มันให้จอดนี้ แบบว่าแคบเกินครับ ไม่มีให้ถอย อืม แคบแคบ ไอ้นี่อะไรวะเนี่ย เอาโอ้ยรถมาอีก เออแต่มันก็ต้องถอยแหละ เพราะว่าเรา ตรงก็จอดไม่ได้อยู่แล้ว ต้องถอย ก่อนถอยก็ขอเติมน้ำมันสักดอกหนึ่งก่อนแล้วกัน <laughs> ไหนก็ไหนๆแล้ว วิ่งมาขนาดนี้แล้ว ขอสักดอกหนึ่งก่อน เฮ้ย เฮ้ย เอาเดี๋ยวก่อนอ้าซวยเลย ดูผิดดูผิดครับ ซวยเลยครับแหม นึกว่าเติมน้ำมันก่อนได้ ไม่ใช่เว้ย ไม่ได้จอดเลย โห เวรกรรม ดูผิดดูผิดครับ โทษที โทษที ดูผิดไปหน่อย คือเราจะ เราจ่ายแล้วแหละ เติมน้ำมันแหละ แล้วเดี๋ยวเราค่อยถอยไง มันก็ดันดูดสินค้าเราไปเลยอ่ะ โอ้โห จะเติมน้ำมันก่อนก็ไม่ได้ อดเลยครับ อดได้คะแนน ไม่เป็นไร ยี่สิบห้าคะแนนนะเมื่อกี้นะ หรือสิบห้าไม่รู้ ไอ้ถอยจอด ไอ้ไอ้นั่นอ่ะ ไอ้ระดับสองอ่ะ น่าจะสิบห้าคะแนนมั้ง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าเป็นถอยจอดนี่เราจะเสียดายมากเลยนะ เพราะถอยจอดมันสี่สิบถึงเก้าสิบไง เออ มันได้คะแนนเยอะ โอเค จบแล้วครับ Explorer Parma นะ ก็เหลือเมืองนี้เมืองเดียวละ ซุสราเนี่ย ซัสราสักอย่าง อาจจะวิ่งเส้นนี้ดีเปล่าวะ เนี่ยวิ่งไกลๆเลย ฟอเรนนะวิ่งปื๊ดเส้นเทาอัดเส้นเทามาครับ ปึ๊บปึ๊บ เข้านี่ก็ได้ เออ อัดนี่ หรือว่าเวอร์โนลงล่าง ผ่านซัสราเนี่ยนะ โอเค เดี๋ยวไว้คลิปถัดไป ใกล้ละ แล้วเดี๋ยวเราก็จะวิ่งมาส่ง job สุดท้ายตรงนี้นะ เนี่ยเมืองนี้ฮะ มาส่งที่บริษัท บริษัทนี้ นี่นี่นี่ปลายทางอันนี้ ส่งถึงก็จบเลยนะ บริษัทนี้แหละ ต้องการนี้ฮะ มันก็น่าจะหมดแล้วมั้ง ก็จะเหลือเส้นสีเทานะ แต่เราคงยังไม่ไม่วิ่งไล่ให้หมดนะ เอาแค่ Explorer ธรรมดาก่อน เดี๋ยววิ่งไล่เดี๋ยวแบบค่อยมาเก็บตกตอนท้ายนู่นเลยแบบ ทุกอันจบแล้วค่อยมาเก็บตกไอ้พวกเส้นสีเทาแล้วกัน เพราะถ้าเราจะให้มาเก็บตกทุกอันก็โอ้โหแบบคลิปมันจะเยอะนะ กว่าจะผ่านไป part หนึ่งคลิปเยอะมาก <laughs> โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป